สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับพบกับผมนะครับช่องธีระพลคนบ้านนอกนะครับมื้อนี้สิเฮ็ดเมนูแกงเห็ดนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบกันครับไปเลยครับ ตอนนี้มีเห็ดเตรียมเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับ ฉีกเรียบร้อยล้างเรียบร้อยนะครับผม ต่อด้วยนะครับ ผักติ๋วครับไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับ จากต้นนะครับหน้าเฮือนนะครับ ต่อไปนะครับ หอมนะครับ ใส่บ่หลายครับพี่น้อง ถัดมาก็จะเป็นพริกนะครับแล้วก็ ตบท้ายด้วยผักอีตูนะครับส่วนผสมก็จะมี เครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงก็จะเป็น ผงปรุงรสนะครับ แต่ขาดบ่ได้นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ บุกปลาแดกครับพี่น้อง นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวตำพริกกันก่อนนะครับพี่น้องใส่กับหอมนะครับสูตรผมเองนะครับ ก็ตำพริกก่อนนะครับพี่น้องครับ ก็บ่ได้ให้ละเอียดนะครับพี่น้องครับ ก็ประมาณนี้ครับพอแตกนะครับ
หลังจากหม้อเดือดนะครับพี่น้องครับ ก็เตรียมตัวเอาเห็ดลงนะครับพี่น้องครับ เห็ดลงไปเรียบร้อยนะครับ คนลงจักหน่อยพี่น้อง เครื่องปรุงนี่ผมลงเรียบร้อยนะครับน้ำปลาแดกนะครับ ผงปรุงรสหรือโรตีนะครับแล้วแต่พี่น้องเนาะตอนนี้รอให้เดือดครับ น่าจะเดือดได้ที่แล้วครับอันนี้ผมชิมเรียบร้อยนะครับพี่น้องรสชาติผมเนี่ยพอดีครับบ่เค็มครับ จืดไว้ก่อนครับสิได้ แก้ได้นะครับคันเค็มมาแก้ยากครับอันนี้ผมใส่ผักอีตูเรียบร้อยนะครับพี่น้องพร้อมปรุงนะครับผม หลังจากนั้นผมก็สิตำป่นเห็ดนะครับนี่เห็ดไข่นะครับเห็ดกับไข่นะครับที่เก็บมาได้ครับ ขั่วบักพริกนะครับขั่วพริกเรียบร้อยนะครับอันนี้ผมขั่วเอานะครับผมบ่ได้ปิ้งนะครับพี่น้องเพราะจำนวนบ่หลายนะเห็ดมันแตกนะครับอันนี้ก็ขั่วครับ ขั่วเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง กะ รอเบิ่งครับพี่น้องครับ นะครับตอนนี้นะครับกะเรียบร้อยนะครับ แกงเห็ดกับ ป่นเห็ดขอไข่นะครับพี่น้องครับ กะเตรียมโต๊ะกินนะครับพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวนะครับตุ๋ยใส่เลยครับพี่น้องครับ เป็นตาแซ่บมาเด้อครับพี่น้องครับมากินนำกันเด้อ ข้าวแลงมื้อนี้ครับพี่น้อง
หลังจากเฮ็ดกับข้าวแล้วนะครับ หลังจากแกงเห็ดกับ ป่นเห็ดเรียบร้อยผมก็มาป่าว่าสิมาหาเห็ดปวกไก่น้อยนะครับพี่น้องครับแต่ว่าด้านพ่อบักตองแรงนะครับพี่น้อง บักตองแรงคือบักขั้นจ่องนั่นเองครับ นี่ครับ นี่นะครับต้นมันครับพี่น้องครับนี่ ครับถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เนี่ย ฝาดๆครับ ส่วนมากเป็นตอนเป็นหน่อยก็ห่อเกลือพริกมากินกับนี่แหละครับ นี่นะครับต้นนี่ครับ นี่ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องบางคนบ่ได้ ค่อยมีโอกาสได้มาป่ามาโขกมาดงนะครับ นี่ครับตองแรงนะครับ บักขั้นจ่องครับบางคนเอิ้นบักขั้นจ่องนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมสิ เด็ดกัดให้เบิ่งจักหน่วยหนึ่งนะครับครับเดี๋ยวผมกัดให้เบิ่งครับหน่วยหนึ่งครับ มันแก่แล้วครับพี่น้องครับ แก่แล้วครับ หน่วยหนึ่งนะครับ แก่แล้วพี่น้อง แก่แล้วครับแก่แล้ว ไปยางมานะครับมาพ้อบักเหลื่อมครับพี่น้องอันนี้ พี่น้องหูเจ้าบักเหลื่อมบ่ครับ พาออกเครื่องนึงปุ๊บ มันก็สิมีเยื่อในมันสีขาวนะครับก็ต้องเอาไม้จิ้มนะครับมาจิ้มกินออกมันๆคือบักบกนะครับพี่น้องครับ นี่มาเบิ่งต้นมันเลยครับพี่น้อง อันนี้ต้นบักหวดบักหวดขานะครับบักหวด นี่ครับต้นบักเหลื่อมครับ นี่ครับเห็นหน่วยหนึ่งครับนี่ต้นนิ้วสี่ผมนี่ครับ นี่ครับต้นบักเหลื่อมนะครับพี่น้อง เดี๋ยวยางปลากันจังหน่อยครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้อง ต้นบักกลถวยนะครับอันนี้เอาสิออกขัดฝาดจังหน่อยครับ เม็ดหน่อยๆนะครับ ถ้าผู้ใด อยู่บ้านปลายดีครับสิหูครับนี่ครับกำลังเป็นดอกนะครับ เดี๋ยวขันเป็นหน่วยตอนใดผมสีมาพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับผมอันนี้ต้นบักกลถวยนะครับ พ่ออยู่บ่ โมเมนต์ทางนี้หรอมั้ง มันออกบ่นอกบ่ในปานใดดอก กำลังหาพี่น้องเห็ดปวกแกหน่อย มาหาเลาะเบิ่งครับเพิ่นว่ามันออกครับก็เลยมาตาม เพิ่นนะครับ อันนี้ต้นบักค้อมนะครับพี่น้องนี่ อันนี้ดกนะครับ เมื่อกี้บ่ค่อยดกนะครับพี่น้อง หวยจีรอนะครับหวยจีโปมบ้านผมนะครับ พ้อแล้วพี่น้อง แต่มันเฒ่าครับ เดี๋ยวต้องหาครับ อันนี้มันเฒ่านะครับ น่าจะแต่เช้าพุ้นนะพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยนะครับ
ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ ธีระพล คนบ้านนอกนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมพี่น้อง สวัสดีครับ